เก๋งมือสองสายประหยัดควรจัดไปใช้นะคะ สดได้ผ่อนได้ค่ะ เงินสดราคาก็ถูกนะคะ เพียง 89,000 บาท หรือต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 1,841 บาทเท่านั้นค่ะ 60 งวดด้วยกันนะคะ รถ nissan almera ปี 2012 เกียร์ออโต้ เครื่องเกียร์ดีขับขี่ใช้งานได้ปกติสีดำดูสวยดูดีนะคะ แอร์เย็นภาษีเต็มค่ะ ออกรถวางเงินดาวน์ 20,000 ไม่เช็คแบล็คลิสต์สามารถจัดไฟแนนซ์เฮงลิสซิ่งได้นะคะ สนใจดูรถได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรค่ะ จะสดก็คุ้มนะคะ หรือว่าจะผ่อนสบายๆยาวๆไปตามสะดวกก็ดีนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติม หรือว่านัดดูรถนะคะ ติดต่อด้วยตนเองตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดล่วงหน้าและไปทดลองขับก่อนตัดสินใจนะคะ ในวันนี้ admin ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ